ครั้งแรกคุณหมอก็คือบอกว่ายังทำไม่ได้นะอะไรถ้าเป็นที่อื่นเขาอาจจะแบบตะบี้ตะบันทำให้เรารักษาแบบให้ตามคอร์สอะไรอย่างนี้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะชื่อนีนะคะวันนี้มาทำการรักษาสิวเป็นครั้งที่สี่แล้วค่ะก็คือเหมือนช่วงโควิดอะค่ะมีปัญหาสิวขึ้นหนักมากแล้วก็ใส่แมสอะไรเงี้ยสิวที่ขึ้นก็จะเป็นบริเวณแถวแก้มอะไรอย่างนี้ค่ะ ชอบค่ะขั้นตอนเยอะแล้วก็ขอชมคุณหมอนิดนึงจริงๆมีอาการแบบเป็นโรคเซตเดิมค่ะก็คือผิวจะชอบลอกเป็นบริเวณจุดๆแล้วก็คือครั้งแรกมาสุดอ่ะคุณหมอก็คือบอกว่ายังทำไม่ได้นะอะไรเงี้ยคือเหมือนคุณหมอก็บอกวิธีการรักษาให้เราไปทำถ้าเป็นที่อื่นหรือว่าเป็นโดยปกติอ่ะคือเขาอาจจะแบบตะบี้ตะบันทำให้เรารักษาแบบให้ตามคอร์สอะไรอย่างนี้ค่ะ รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นค่ะแต่ก่อนเวลาแต่งหน้าอย่างเงี้ยก็คือปิดยังไงก็ปิดไม่มิดแต่ว่าล่าสุดเพิ่งแต่งไปก็คือรู้สึกว่าปิดมิดแล้วก็หน้าก็ดูแบบดูโอเคดูฉ่ำดีค่ะคนรอบข้างก็คือคนที่บ้านทักมาว่าแบบเออหน้าดีขึ้นอะไรอย่างงี้ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะหรือว่ามีปัญหานอกเหนือจากปัญหาสิวก็ลองเข้ามาที่ The Prima Clinic ดูค่ะจะได้รับการรักษาจากคุณหมอช็อปทุกเคสเลยค่ะ